สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SD_GaMer แล้ววันนี้คุณก็อยู่กับผมโซดีมนะครับ วันนี้คุณอยู่ในเกม Happy Wheel อ่าเรามากด play กันเลยนะฮะจะเป็นยังไง แล้วก็จะมีให้เลือกด่านนะครับ วันนี้ผมก็จะ มาเล่นด้วยกันทั้งหมดห้าด่านนะครับ อะไรเนี่ยบ้านอะไรแมนชั่นผีสิงสองจัดเลยนะฮะ ขออนุญาตแป๊บนึงครับเลื่อนกันอ่า Play now รอสักพักนะฮะ Please play with me only อืออือตายเลย ฉันแค่ต้องการเพื่อนต้องการเพื่อนต้องทำยังไงอ่ะ อ้าวแล้วไงต่อเนี่ย อ่ะ restart level นะ เออ ก็ตายอยู่ดี โอ้โห อ่ะ จบไปครับสำหรับด่าน ที่หนึ่งนะฮะที่เราจะนำมาเล่นกันวันนี้ <laughs> เอาละครับเราไปที่ด่านที่สองกันเลยนะฮะ ด่านที่สองด่านอะไรดีครับ อันนี้ก็จะเลื่อนลงมาจ้า มันไม่เป็นตามเมาส์ อืมงั้นก็เอาด่านแค่ที่มีในนี้ฮะชาวซิตี้ครับจัดไปฮะเพนาว เลือกตัวละครนะฮะ คนแรกครับ ลุง ลุงรถเข็นติดเจ็ตนะฮะ คนที่สอง ที่เราเล่นไปเมื่อกี้นะฮะ อันนี้จักรยานคู่พ่อลูกนะฮะ อ้าว อ้าว วันนี้คืออีอ้วน นั่งอยู่บนรถนะฮะ อันนี้ก็เด็กแว้นกับสกอยเกอร์นะฮะ อันนี้ก็โอ้โห ลุงอ้วนนั่งอยู่บนคอปเตอร์ไม้ไผ่อะ <laughs> อันนี้ซานต้านะฮะ มากับพลพรรคของเขา อันนี้ใครครับ อื้อหือ มาเป็นครอบครัวครับอันนี้ เอาละครับ ตัวที่ผมจะเล่นคือเด็กแว้นนะฮะ ไปครับเด็กแว้น เด็กแว้นจะทำให้ผมชนะด่านนี้ได้หรือเปล่าก็โปรดติดตามครับ ให้กำลังใจเด็กแว้นด้วยนะฮะ โอ้โห มีร้อง เอื้อ ตาย ยังรอด <laughs> สกอยตายแล้ว โอ้ เอื้อหน้าไถ โอ้ โอ้ไม่เลขขาฉัน โอ้ มาอย่างไหนเนี่ยนกกระจอกเทศ ยังไปได้ต่อ ยังไม่ได้ต่อ เฮ้อ อ้าว สปริงตัวออกนะฮะ เอาละครับ อีก ให้โอกาสเขาอีกรอบนึงนะฮะ ในการพิสูจน์ตัวเองนะฮะ restart level เอาละครับ มาแล้วครับ ดูว่าเขาจะไปได้ถึงฝั่งฝันหรือเปล่าครับ สองคนนี้ อ่า อู้ไปแล้ว เอื้อ คราวนี้เละครับ เดี๋ยวจะสกอยรอดนะฮะ เอาละครับ จบไปสำหรับด่านที่สองนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มที่ด่านที่สามกันเลยนะฮะ อะไรเนี่ย Temple Run The Hotel ด้วยครับ เราไปโรงแรมนะฮะ เป็นด่านที่สามกันนะครับ เอาละครับเจอกับคนนี้อีกแล้วนะฮะหลังจากที่เราเล่นเขาไปในด่านแรกอุ้ยติดเตียง กระโดดกระโดดขึ้นเตียงเอ้ย โอ้ยโทษครับ อ่าถอยหลังไปกระโดดขึ้นเตียง ถึงแล้ว กระโดดอัดหน้าเออเฮือกลิ้งไป จอกระโดดอ่า เออ โฮเทล กระโดดไป อ้าวไป ไปไหน หาทางลงฮะหาทางลงนี้เออและ นี่อะไรฮะลิฟต์อ่ะไปได้เหรอโอ้ ตายเลย เออโอ้โหยังมีต่อฮะ เอาละเอาละเราให้โอกาสเขาอีกรอบหนึ่งกันนะฮะ ทีนี้ผมพอรู้ทางแล้วไปเลย กระโดดขึ้นเตียงอ่าผิวแล้วผิวแล้วกระโดดอัดหน้าเออตกบันไดเอาไม่ตกไม่เป็นไรครับไปต่อฮะ เออปุ้ง โอ้ยเจ็บ ขาหักไปแล้วครับไปต่อ นะครับขาขาเขาจะไปได้หรือเปล่าด้วยขาข้างเดียวเขานะฮะ ไปไหนต่ออ้าวออกมาได้แล้ว ถอยหลังไป โอเค go in the อ่าครับมีลงลิฟต์ด้วยนะฮะ แหมทำได้โหสมจริงมาก อ๋อ วิโย ไอ้โดดไม่ถึง โอ้จะออกไปแตะขอบฟ้าอุ้ยแต่ว่าโชคชะตาไม่เข้าใจนะครับ อีกทีหนึ่ง จะออกไปแตะขอบฟ้า ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะฮะ เฮ้ย ลงเลยไปแล้ว โอ้ ผ่านห้องน้ำนะ โอ้ยกระจกเต็มหน้าเลย ขวางทางอีก โอ้ กระจกขวางทางนะเนี่ย โอ้ยกระจกมาอุตส่าห์มาไกลแล้ว เออเรียบร้อยครับ เออลงน้ำอีก เอาละครับไปต่อฮะ แหมไปได้ไกลแล้วรอบนี้ เอาละครับยังไปต่อได้ยังไปต่อเจออีอ้วนทำไงผ่านไป ผ่านน้ำแล้วจะไปถึงไหนกัน ติดติดอะไรเนี่ย อุปสรรคเยอะอย่างชีวิต ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่โรยด้วยหนามกุหลาบแทน <laughs> ยอ ไปแล้ว เย้เด้ผ่านแล้ววู้ฮู้ เราไปที่ ด่านที่สี่กันนะครับผม Animate Payback Car Thieves เลเดลองเลเรเนซองเลเวนเกอร์นะครับ อันนี้เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะฮะ Dawn of the Dead ชื่อน่าสนใจดีครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ Play now อันนี้จะเป็นด่านยังไงครับ เจออ่ะคนนี้แล้วครับ Water Supply อะ อืมยิงอย่างเดียวนะ แล้วไงต่อ โอ้ยเจ็บ ขาหักไปแล้ว ยังไปต่อได้ เออยิงล่วงโหดจริงโอ้ยอือ เออเรียบร้อย ไปต่อยังไงไปต่อดิเฮ้ยอ่าไปต่อได้ครับ เออยิงเต็มอกโอ้ยล่วงหลุดไปแล้ว โอ้โหบินเลยครับเอาละครับเราให้โอกาสเขาอีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับการพิสูจน์ตัวเขาเองว่าเขาจะไปได้ถึงไหนกันนะครับ อาร์มอรี่ ยิง ปุ้งเต็มอกแขนหลุดไปเลยฮะ โอ้โหย ตายแล้วยังมาลังควานอะไรเนี่ย เอาไปแล้วครับขาข้างนึง เออยิงขากระเด็นโอ้ยไปเลย เอาละครับเอ้ยยังไม่ยอมตาย <laughs> มันยังไม่ยอมตาย เอาละครับ ต่อไปก็จะเป็นด่านที่ห้าด่านสุดท้ายครับสำหรับการ การแคสเกมนี้นะฮะ เอาละครับจะเป็นด่านอะไรนะฮะ เป็นด่านอะไรเป็นด่านอะไร The Ghost Train หรือ Silent City ดีนะฮะ Ghost Train นะฮะอ่าเรียบร้อยครับจัดไปฮะ Ghost Train รถไฟผีนะครับ มาดูกันว่าว่าจะน่ากลัวแค่ไหนกันนะฮะ เอาแล้วครับเป็นลูกพ่อลูกขี่จักรยานนะฮะ โอ้โหมาถึงลูกคอหัก เอาละครับไปกับรถไฟนะฮะ เฮ้ย ยังไม่ตาย โอ้โหตัวหักนะฮะ มามาดูกันว่ารถไฟจะพาเราไปที่ไหนนะฮะ จะพาไปถึง จุดมุ่งหมายของเราที่จะไปหรือเปล่านะฮะตอนนี้ <laughs> ตัวก็เละไปแล้วนะฮะ รถไฟก็ยังคงดำเนินไปต่อเรื่อยๆนะฮะ <laughs> ลุงข้างบนนี้ก็นั่งสบายไปนะฮะโอ้โหตัวอ่อนมากลุง อือหือยังซ้ำ อือหือจบตอนไหนเนี่ยครับ ไกลมากอือหือ โน อือหือ เอาละครับนี่คือจุดจบของด่านนี้นะครับ แต่ ไม่เป็นไรครับผมจะแถมให้อีกด่านหนึ่งนะครับเพราะว่าด่านนี้รู้สึกผมยังเล่นไม่หนำใจเท่าไหร่นะครับไปเล่น Silent City ที่ค้างไว้เมื่อกี้นะฮะ ถือว่าแถมให้แถมให้ เอาละครับ Silent City นะฮะ Play now อือหือมีใยแมงมุมด้วย เว้ย โอ้โห มีพลังงานนะฮะ You need fire and axe คุณต้องหาขวาน และยาวขวานอย่างไหน จะเอาขวานจากไหน จะเอาขวานจากไหนไหมมึง อ๋อเจอขวานแล้ว อ่าเรียบร้อย เย้ย อะไรวะ เออให้เราให้โอกาสเขาได้ทำการพิสูจน์ตัวเองอีกรอบหนึ่งนะฮะผม Restart level รีดิ เออ รีขวาดูนี่ใช่ไหมอ่า ถอยไปเก็บก่อนเลยนะรู้เกม รู้เกม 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 อ้าว บล็อกไว้อ่ะ อ่า ไปก่อนนะ ไปตามเกมเขาบอกก่อน โอ้ปั่นไปครับ อืม มีพลังงานนะฮะ อ่า ไปหาขวานรู้แล้ว ถอยกลับไปนะฮะ อ่า ไปอีก ไปอีก อือหือ ปั่นจักรยานถอยหลังครับ เป็นความสามารถพิเศษของเขานะฮะ เก็บขวาน โอ้ย เออ ไปต่อครับ ได้ขวานแล้ว ถืออย่างกับดิวโดไม่ได้ <laughs> อ๋อ ไปต่อครับ อือหือ โค่นทั้งเสา อ่า ไปต่อแล้ว ไป เว้ย อ้าว ติดตึกอีก อืม ติดตึก อ้าว ตาย ลองขึ้นไปครับ จะพาไปไหนต่อ ตอนนี้ลูกตายแล้วนะครับ อ่าปั่นไปได้ต่อนะ อืมสะพานขาดอีกอือหือ ไปต่อได้อีกครับอือหือ ลงมาสู่ชั้นใต้ดินนะ เฮ้ยจ่อ เฮ้ยจ่อ เฮ้ยจ่อเฮ้ย เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยจ่อ แหมโดนน้ำตกหน่อยนึงนะฮะ อือหือมีพลังงานเนี่ย อ้าวติดอืมอืมล่วงล่วงลูกไปครับลาก่อนลูก อือ อืมพลังงานรุนแรง อืม อ๋อ นั่นมันคืออะไรอ่ะ Wrecking Ball ไม่ใช่ฮะ ไปดิ อ่าไปไปอืม เฮ้ยอ่ะอือหือ เฮ้ย อืมรู้สึกด่านนี้จะนานมากอืม ไปต่อ เรียบร้อย perfect โอ้ มีพลังงานโอ้ย โอ้โหมีทำท้องฟ้ามืดนะฮะสมจริงจริงๆ โอ้โหก็อดซิลล่า โอ้ my god มีมีมีเป็นเรื่องเป็นราวฮะ อู้หู โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god no no โอ้ยหัวแตก เออลาก่อน no no ไปแล้วโดนเหยียบซ้ำอีก โอ้ เราจะมาดูชะตากรรมของร่างไร้วิญญาณของพ่อนะฮะ เออโดนเหยียบซ้ำอีกนะฮะ บุ้มโดนระเบิด ยินเสียงระเบิด อืม เออ <laughs> มีแถมตอนจบ เอาละครับ ก็จบไปสำหรับด่านนี้นะฮะ ก็คลิป หน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ